หน่อยนะครับ สายทุพรหมาจโลกาธิปติสหปติกัดอัญชลีอันเทวรังอายาจทาสันติทะสตาประชะคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ ทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปรโลกัสสมิง ปริทาโหนติปานินันติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันสงกรานต์คาถาเพื่อเป็นเครื่องสวดสงองค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานะบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลวันสำคัญในวันนี้ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิแรมสิบสี่ข้ามเดือนห้าสิ้นเดือนพอดี แล้วก็เป็นวันสงกรานต์โบราณถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ก่อนที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะฟังอานิสงส์ต่างๆเพราะว่าการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายบำเพ็ญกุศลกันมากหลายประการล้วนแล้วแต่เป็นมหากุศล เช่นหนึ่งบูชาพระรัตนตรัยเป็นมหากุศลใหญ่ รายการที่สองถวายสังฆทานก็เป็นมหากุศลใหญ่ รายการที่สามตั้งใจบวชเณรก็เป็นอานิสงส์ใหญ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่สำหรับโบราณ ก็จะนำความเรื่องของวันสงกรานต์มากล่าวกันก่อนแต่เรื่องของสงกรานต์ในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะไม่เทศก็จะถือว่าเป็นการเว้นความดีในวันสงกรานต์ไป ถ้าเทศไปของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบว่าในตอนต้นเป็นเรื่องของพราหมณ์ แต่ว่าในตอนหลังเป็นเรื่องของพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของพราหมณ์แต่ว่านิยมการนิยมทั้งหลายแม้แต่ทางวิทยุกระจายเสียงก็ดีโทรทัศน์ก็ตาม เขาก็ประกาศการสงคราม สงกรานต์กันถ้าไม่เทศก็จะการผิดขาดไป นี่ขอนำมาถึงเรื่องการสงกรานต์แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความอยู่ว่า ตามหนังสือกล่าวว่าไม่ทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ที่ไหนไม่เคยพบ แต่ปรากฏว่ามีตำนานกล่าวว่าในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อนที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลก เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีคณะพราหมณ์ เขาถือว่าพราหมณ์เป็นเป็นตระกูลใหญ่ เป็นตระกูลสูงสุดเป็นตระกูลรองมาจากกษัตริย์ ถึงแม้ว่ากษัตริย์เองก็มีความเคารพในพราหมณ์คือพราหมณ์มีความรู้มากสอนอรรถธรรมกับบรรดากษัตริย์ทั้งหลาย ก็บรรดาพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มีธรรมบาลซึ่งเป็นลูกของพราหมณ์แต่ว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความฉลาดมากเป็นครูสอนอรรถธรรม ในกาลครั้งหนึ่งก็มีพรหมองค์หนึ่งมีนามว่ากบิลพรหม ก็อยากจะมาทดลองความดีของธรรมบาล ว่าธรรมบาลนี่จะมีความรู้จริงหรือไม่มีความรู้จริง กบิลพรหมจึงได้ลงมาจากพรหมโลก มาถามปัญหากับบรรดาคนทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถามว่าใครเป็นครูของพราหมณ์อาจารย์ใหญ่ของพราหมณ์เขาบอกว่าธรรมบาลเป็นอาจารย์ใหญ่ ผมก็เข้าไปหาธรรมบาลก็ถามว่าธรรมบาลเป็นอาจารย์ของพราหมณ์จริงหรือธรรมบาลก็บอกว่าจริง จากนั้นจึงถามปัญหาสามรายการวันหนึ่ง ราศีที่ว่ามีอยู่สามรายการ ในตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหน ในตอนกลางวันราศีอยู่ที่ไหน ในตอนเย็นราศีอยู่ที่ไหน และปัญหาสามรายการนี้เราให้เวลาเจ็ดวัน ถ้าเจ็ดวันท่านตอบไม่ได้เราจะตัดคอท่าน ถ้าบังเอิญท่านตอบได้แล้วเราก็จะตัดคอของเราเป็นการบูชาความดีของท่าน เป็นนั้นว่าธรรมบาลฟังคำจากพระบิณฑพรหมแล้วก็รู้สึกหนักใจเพราะในตำราของพราหมณ์ไม่มี คิดเท่าไรมันก็ไม่ออก ในที่สุดวันที่เจ็ด ผมว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เจ็ดก็คือเป็นวันที่หกของการคิด ก็มาดำริว่าในเมื่อเราคิดมาแล้วห้าวันมันคิดไม่ได้ วันที่หกที่เราออกจากบ้านไปสู่ป่าดีกว่าไปตายเอาเบื้องหน้า ถ้าคิดไม่ได้เราก็จะไม่ยอมให้พรหมตังเขาตัดคอเรา เราจะยอมตายในป่าก็เลยออกจากบ้านไป ออกจากบ้านไปก็ตั้งใจนั่งคิดนอนคิดอยู่เรื่อยๆก็เป็นนั้นว่าคิดไม่ได้ พอถึงวันที่เจ็ดตอนเช้า เวลาเช้าก็ไปนอนอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง อยู่ใกล้กับภูเขา ในที่นั้นมีนกอินทรีผัวเมีย ผัวกับเมียก็สองตัวนะ และมีลูกอีกตัวหนึ่ง ฝ่ายฝ่ายวันนั้นนกอินทรีฝ่ายผัวในเมื่อมันมีลูกขึ้นมาแล้วฝ่ายเมียก็ไม่ต้องไปหากิน คอยดูลูกสำหรับผัวต้องไปหากินหาอาหารมาให้ลูกให้เมีย นกอินทรีเมียก็ถามมานกอินทรีผัวว่าวันนี้ทำไมจึงไม่ไปหากินสายแล้ว ผัวก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปหากิน วันนี้เราจะได้กินเนื้อมนุษย์ ซึ่งมีนามว่าธรรมบาล เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านั้นวันนี้เป็นวันที่เจ็ดธรรมบาลไม่สามารถจะคิดปัญหาที่พรหมถามได้ เมียก็ถามว่าพรหมถามธรรมบาลว่ายังไง แกรู้ปัญหานี้หรือเปล่านกอินทรีตัวผู้ก็บอกว่ารู้ อ่ากบิลพรหมถามว่าราศีตอนเช้าอยู่ที่ไหน ตอนกลางวันอยู่ที่ไหนตอนเย็นอยู่ที่ไหน อันนี้ฉันรู้แต่ธรรมบาลไม่รู้ ในเมื่อธรรมบาลไม่รู้วันนี้ธรรมบาลก็ต้องต้องตายต้องตัดต้องต้องตัดคอตาย เมื่อตายแล้วฉันจะนำเอาเนื้อมนุษย์คือธรรมบาลนั้นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้มีความสุข ฝ่ายเมียก็อยากจะรู้ว่าปัญหามันเป็นยังไง ก็เลยถามสามีว่าราศีสามรายการเนี่ยอยากจะทราบว่าตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหน ผัวก็บอกว่าตอนเช้าราศีมาอยู่ที่หน้าคนที่เกิดขึ้นมาตื่นขึ้นมาเช้าแล้วต้องล้างหน้า ตอนกลางวันราศีอยู่ที่อกเพราะอากาศมันร้อนคงต้องน้ำลวกอก ตอนกลางคืนราศีอยู่ที่เท้าก่อนจะเข้านอนต้องล้างล้างเท้าก่อน ธรรมบาลเมื่อฟังอย่างนั้นแล้วก็มีความเข้าใจว่านกอินทรีทั้งสองตัวนี้รู้ แต่ความจริงในพุทธบริษัท ถ้าฟังอย่างนี้ต้องคิดไปด้วยนะ ที่ข้าไม่คิดก็หมายความว่าทำไมนกอินทรีจึงรู้ และนกอินทรีจึงได้พูดภาษาคน แล้ววันก่อนๆทำไมจะไม่พูดทำไมต้องมาพูดกันวันนี้ ก็ขอตอบให้ทราบในที่นี้ว่านกอินทรีนั่นคือเทวดา เป็นเทวดาปลอมมาเป็นนกอินทรีแปลงมา คือสงสารธรรมบาลว่าเป็นคนทรงธรรมเป็นคนสอนธรรมเป็นคนสอนธรรมสอนวินัยมีความประพฤติดี ขอให้คนเป็นคนดีไม่ควรจะตาย เมื่อธรรมบาลได้ฟังคำของนกอินทรีตอบกันแบบนั้นแล้วก็จำได้ไม่จำไม่ยากก็กลับมา พอดีในตอนบ่ายท่านกบิลพรหมก็มาก็ถามว่า คิดได้หรือยัง ท่านธรรมบาลก็บอกว่าคิดได้แล้ว ถ้าท่านพรหมก็ถามว่าราศีตอนเช้าอยู่ที่ไหน ธรรมบาลก็บอกว่าราศีตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้าแล้วคนตื่นขึ้นมาต้องล้างหน้า ถ้าไม่ล้างหน้าหน้าตาเกิดกลางมันก็ไม่สวยไม่น่าดูไม่น่ารัก ตอนกลางวันราศีอยู่ที่อกเพราะคนมีความร้อนต้องน้ำลวกอก ตอนเย็นราศีอยู่ที่เท้าก่อนจะเข้านอนต้องล้างเท้าก่อนพรหมก็ยอมรับว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง จึงได้ส่งพระขันให้กับธรรมบาลว่าจงตัดศีรษะเราเสีย ในเมื่อสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาธรรมบาลก็บอกว่าตัดไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความรู้ที่ได้มานี้ไม่ใช่เกิดจากปัญญาของตนเอง เป็นปัญญาได้ไม่เป็นความรู้ที่ได้มาจากนกอินทรี ท่านพรหมก็บอกว่าเราไม่ได้สัญญา ว่าท่านจะรู้มาจากไหนก็ตามแต่ในเมื่อท่านตอบได้ต้องตัดศีรษะเรา ธรรมบาลก็ไม่ยอมตัด ในเมื่อธรรมบาลไม่ยอมตัดท่านท้าวมหาท่านกบิลพรหมก็สั่งให้ลูกสาวเอาพานมาคอยรองรับ ว่าถ้าหัวของเราตกไปถึงพื้นดินไฟจะไหม้ทั้งโลก หัวของเราถ้าลอยบนอากาศไฟจะไหม้ทั้งในอากาศทั้งหมด คนทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดจะต้องตายให้พานมารองรับหัวไว้ ในที่สุดเอาประขันตัดหัวของตัวลูกสาวก็เอาพานรองรับในธรรมดาท่านพุทธบริษัท แต่เรื่องนี้ทั้งหมดของบรรดาทางพุทธบริษัททุกคนเมืองทราบว่าเป็นเรื่องของพราหมณ์เขา ตามธรรมดาเทวดาก็ดีพรหมก็ดีนางฟ้าก็ดีฆ่ากันไม่ได้ จะตัดหัวยังไงมันก็ตัดไม่ขาดเพราะเขาไม่มีความโกรธเทวดานางฟ้าพรหมนี่มีความโกรธไม่ได้ แต่ว่าเป็นพิธีของพราหมณ์ในเมื่อเป็นพิธีของพราหมณ์ก็ตามแต่ว่าประเทศไทยเรายังนิยมเทศกันตามนี้มีความเข้าใจตามนี้ก็ต้องเทศ ทีนี้ตอนนี้ไปก็มาพูดกันเรื่องว่าถึงว่าราศีของเราในด้านพระพุทธศาสนา คนเรามีราศีที่ไหน ในตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหน ในตอนกลางวันราศีอยู่ไหนในตอนเย็นราศีอยู่ไหนตอนค่ำราศีอยู่ไหนเอาเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาตื่นทั้งหมดตลอดเวลาตื่นราศีอยู่ที่ไหน เวลาหลับราศีอยู่ที่ไหน ใครตอบได้ไหมล่ะ ตอบไม่ได้ฉันตอบเอง ไง ก็เป็นว่าทางพุทธศาสนาเราถือว่าราศีจริงๆอยู่ที่ใจ ตอนเช้าราศีก็อยู่ที่ใจ ตอนสายราศีก็อยู่ที่ใจ ตอนบ่ายราศีอยู่ใจตอนเย็นอยู่ใจตอนนอนอยู่ใจตอนหลับราศีก็อยู่ที่ใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเขามโน มโนปุพังคมาธรรมามโนสถามมโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ คนเราจะพูดดีจะพูดชั่ว จะทำดีจะทำชั่วอยู่ที่ใจอย่างเดียว ถ้าใจคิดดีปากก็พูดดีกายก็ทำดี ถ้าใจคิดชั่วกายก็ทำชั่ว ปากก็ปากปากก็พูดชั่ว อันนี้คำว่าราศีอยู่ที่ใจก็หมายความว่าใจของเราถ้าเราคิดชั่ว ราศีมันก็เศร้าหมองสังเกตดูถ้าอารมณ์เราเศร้าหมองเราชั่วเรามีความโกรธ หรือว่ามีความทุกข์ หน้าตาจะโซบซีดผิวจะเศร้าหมองหน้าตาไม่สดชื่น ถ้าขณะใดที่เรามีความสุขเรามีความหวัง ขณะนั้นหน้าตาก็สดชื่นข้อนี้ชั้นใด ก็ได้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาทำบุญกันในวันนี้เป็นวันสงกรานต์นี่เป็นวันปีใหม่นะ วันปีใหม่ระเบิดโรงก็ได้ราศี ต่อจากนี้ไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเป็นผู้มีราศีดี ดีตรงไหน ดีตรงหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า สองยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ในพุทธศาสนาท่านเป็นสาวกพระพุทธเจ้า การยอมรับนับถือพระไตรสรณาคมทั้งสามประการ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เรียกว่าไตรสรณาคมยอมรับนับถือความดีทั้งสามประการ อย่างนี้บรรดาพระพุทธศาสนาจะมีกำลังใจไม่ตกต่ำจะมีอารมณ์เป็นสุขหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข มีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายไปแล้วก็เป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศวันนี้ไม่จบต่อพรุ่งนี้ เพราะวันนี้เป็นวันเป็นวันสงกรานต์เหมือนกันท่านสะดอกก็ สำหรับวันนี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ทุกคนที่มาที่นี่ต่างคนต่างมากันไกลๆมาจากต่างจังหวัดบ้างในกรุงเทพบ้าง คนประจำที่นี้วัดมันมีมากเขาไม่มีกี่คนวัดหนึ่งทำบุญก็ไม่กี่คน ฉะนั้นท่านทุกคนที่ตั้งใจมาไกลก็ตั้งใจมาด้วยกำลังของกุศลทุกคนก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า เป็นอันดับแรก ถ้าท่านไม่เคารพในพระพุทธเจ้าก็ท่านก็ไม่มากัน ในประการที่สองการที่จะเคารพพระพุทธเจ้าได้เพราะความเข้าใจในธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ประการที่สามมีความมั่นใจในพระสงฆ์เรียกว่าไตรสรณาคมสามประการท่านครบ ในเมื่อมีไตรสรณาคมสามประการนี้ครบ ทุกคนตายจากความเป็นคนจะลงนรกไม่ได้ อันนี้เพราะอะไร เพราะแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวโดยไม่มีศรัทธาเขายังไม่ลงนรกเกิดเป็นเทวดาได้ และคนบางท่านที่เกิดมาแล้วเป็นคน แต่ทำความชั่วทุกอย่างที่ว่าความดีไม่เคยปรากฏความชั่ว ความชั่วทำทุกประการเขาเมื่อนึกก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นเทวดาได้ ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ทำบุญกันหลายประการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอเจาะไว้นิดหนึ่งการบวชเณร บวชเณรตั้งแปดสิบสององค์ในบวชพรุ่งนี้นะ และบวชชีพราหมณ์อีกหกสิบองค์เศษเป็นนักเรียนที่วัดนี้ พอนักเรียนทั้งหมดก่อนจะเข้าเรียนนี้ได้ต้องได้ฌานสมาบัติก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องได้ฌานวิเศษคืออภิญญาสมาบัติ นั่นต้องฝึกได้ทิพยานแล้วไปท่องเที่ยวในสวรรค์ได้พรหมโลกได้ไปนิพพานได้ไปนรกได้ไปไหนก็ได้ ไปได้จะเรียกว่าอภิญญา อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ากัลยาณชน ในวันพรุ่งนี้กัลยาณชนผู้ที่ผู้ทรงผู้ทรงฌานจะบวชเณร ในการทำบุญในบรรดาท่านพุทธบริษัทมีบุญไม่เท่ากัน ที่พระเจ้าตรัสว่าการทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับทำบุญกับคนหนึ่งครั้งคนที่ไม่มีศีลหนึ่งครั้ง ทำบุญกับคนที่ไม่มีศีลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับทำบุญกับคนที่มีศีลแต่ศีลขาดแล้วหนึ่งครั้ง ทำบุญกับคนที่มีศีลแต่ศีลขาดแล้วร้อยครั้งก็มีอานิสงส์สู้ทำบุญกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้งไม่ได้ ทำคนที่มีศีลบริสุทธิ์ร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับ ท่านสาธุชน คนที่มีศีลแต่คนที่เริ่มปฏิบัติกรรมฐานหนึ่งครั้งไม่ได้ ในคนตามบุญกับท่านที่เริ่ม สาธุชนคนดีที่มีศีลบริสุทธิ์ ร้อยครั้งก็ยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับท่านที่ปฏิบัติตนเพื่อพระโสดาบัน ฉะนั้นบรรดาคนที่จะบวชเณรวันนี้วันพรุ่งนี้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติตนเพื่อพระโสดาบัน นั่นคือเขาได้ปัญญาสมาบัติเขาได้ฌานสมาบัติอานิสงส์มาก ในการบวชเณรองค์หนึ่งมีอานิสงส์เท่าไหร่ ก็ขอต่อให้ทราบว่าสำหรับตัวเณรเองที่บวช บวชครั้งหนึ่งบวชด้วยความตั้งใจจริงและตั้งใจปฏิบัติจริง ปฏิบัติอยู่ในระเบียบพระธรรมวินัยจริงไม่ใช่เณรวิ่งเล่นอย่างชาวบ้านเขาตามวัดต่างๆบางทีมีเณรโดดน้ำเล่นบ้าง วิ่งเล่นบ้างขโมยของเขากินบ้างอันนี้ใช้ไม่ได้ลงนรก ถ้าบวชแบบนั้นลงนรกถ้าปฏิบัติจริงเวลานี้มีพระควบคุม ต้องอยู่ในขอบเขตของพระธรรมวินัย เฉพาะตัวเองเณรจริงๆเมื่อบวชแล้วครั้งหนึ่งจะมีอานิสงส์เกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าหรือพรหมได้หกสามสิบกัป เขาอยู่ได้สามสิบกัปเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้เป็นพรหมก็ได้ สำหรับพ่อกับแม่พ่อกับแม่เนี่ยจะมาบวชลูกหรือไม่มาบวชลูกก็ตาม การบวชเณรบวชพระนี่มีอานิสงส์พิเศษบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย หรือว่าการทำบุญอย่างอื่นถ้าพ่อกับแม่ของเราถ้าตายไปแล้วก็ดีถ้ายังไม่ตายก็ดี ถ้าพ่อกับแม่ไม่โมทนานี่พ่อกับแม่ไม่มีโอกาสจะได้บุญ แต่การบวชเณรบวชพระนี่ท่านบอกว่าพ่อกับแม่จะโมทนาหรือไม่โมทนาก็ตาม รู้หรือไม่รู้ก็ตามได้บุญทันที ในมงคลอธิบดีท่านกล่าวบอกว่าสมมติว่าพ่อกับแม่คลอดลูกออกมาแล้ว คลอดมาแล้วจากนั้นก็ทิ้งเลย ไม่รู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทิ้งไปเลยมันจะอยู่หรือมันจะตายก็ไม่ทราบต่างคนต่างไม่เลี้ยงกัน ตอนนี้บังเอิญลูกเกิดขึ้นมาแล้วอายุครบบวชจะบวชเณรก็ตามบวชพระก็ตาม เมื่อลูกบวชทันทีพ่อกับแม่ได้อานิสงส์ทันทีนี่เป็นอานิสงส์พิเศษ ดังนั้นการบวชเณรบรรดาแต่พุทธบริษัทคนบวชได้อานิสงส์สามสิบกับ คนเดียวนะ แล้วก็ถ้าพ่อกับแม่ได้อานิสงส์คนละสิบห้ากับที่จะอยู่บนสวรรค์ก็ได้อยู่พรหมโลกก็ได้สิบห้ากับ ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่ทำบุญบวชเณร บวชมากทำบุญมากก็ได้ทำบุญน้อยก็ได้บาทนึงก็ได้สองบาทก็ได้ห้าสิบสตางค์ก็ได้ร้อยบาทพันบาทก็ได้ ได้อานิสงส์คนละสี่กับต่อหนึ่งองค์ เณรหนึ่งองค์ญาติโยมพุทธบริษัททำบุญแล้วจะเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้คนละสี่กับ องค์ละสี่กับแปดสิบสององค์ด็อกเตอร์ ลองคูณนั้นเท่าไหร่วะ เราหลับไปแล้วมั้ง เอาสี่คูณแปดสิบสองได้เท่าไหร่
สามร้อยยี่
อ้าวใคร
สามร้อย
ฮะ
สามร้อยยี่สิบแปดกับครับ
สามร้อยยี่สิบแปดกับแปดกับปรับดีกับพ่อกับแม่ต้องเข้าคลอดลูกอีก ได้กำไรกว่านะ ก็เป็นว่าการทำบุญวันนี้ขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมีบุญพิเศษกรณีพิเศษนั่นก็คือว่าบวชเณร มีอานิสงส์จะเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้ถึงสามร้อยยี่สิบแปดกับ นี่ไม่ใช่น้อยเลย ก็เป็นว่านี่สำหรับอานิสงส์เฉพาะเจาะให้ทราบว่าการบวชพระวันบวชเณรนี่มีอานิสงส์มาก สำหรับบวชพระนั่นอานิสงส์มากกว่าเณรอีกเท่าตัว คือคนที่บวชพระเองมีสงส์เป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้หกสิบกับ พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ตามโมทนาและไม่โมทนารู้และไม่รู้ก็ตามได้คนละสามสิบกับเหมือนกันเหมือนกับบวชเณร เป็นนว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทซึ่งไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ แต่ว่าเราบวชแปดสิบสององค์ได้สงสามร้อยกว่า ดีกว่าเป็นพ่อแม่ไม่ต้องหิ้วท้องนี่สามารถนี้ ใช่ไหม ก็แปลว่าได้กำไร ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยเดิม ก็ถือว่าทุกคนให้ตั้งอยู่ในฐานะแห่งความเป็นผู้มีโชค และก็จงเป็นผู้มีโชคแห่งความดีตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตายให้จำไว้ว่าวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันแรมที่สี่ที่สิบสี่ข้ามเดือนห้า เป็นวันสงกรานต์ที่มาทำบุญที่วัดท่าซุงคืนหนึ่ง เราได้บูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้า คำบูชาบูชาแปลยอมรับนับถือ อย่าจุดธูปจุดเทียนบูชาหรือไม่จุดธูปจุดเทียนบูชาก็ไม่สำคัญ ถ้าใจเรายอมรับนับถือเป็นใช้ได้ ถ้าเราจุดธูปจุดเทียนบูชาแต่ใจไม่ยอมรับนับถืออันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการบูชาไม่มีอานิสงส์ ในการที่ท่านทั้งหลายยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจะขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งวันนี้มันไม่จบแน่เทศนะ ถ้าคืนเทศจบทุกคนในเป็นลมตายหมดพระเทศก็ตาย เพราะเรื่องมันยาวมากนะ เอาเป็นตอนตอนไม่ต่อพรุ่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยอมรับนับถือเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ใช่นับถือ นั่นคือท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร เอาเป็นคนชั้นเลวที่สุดเอามาคุยให้ฟัง ว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรคนนี้เวลาที่เป็นมนุษย์อยู่สร้างความชั่วทุกประเภท ขึ้นชื่อว่าศีลห้ากับศีลแปดนี่ครบถ้วน ไม่ใช่มีครบขาดครบ และนอกจากนั้นจะมีใจชั่วคำว่าใจชั่วนั่นก็หมายความว่าเวลาก็ทำบุญ เห็นแล้วทำเป็นไม่เห็น เวลาได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแกล้งส่งเสียงต่อบุญกุศล เพราะกำลังของความชั่วแบบนี้ถ้าตนเองเป็นคนทำปาณาติบาตเป็นพื้นฐาน จนกระทั่งมีฐานะร่ำรวย เวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันหนัก ก็นั่งมองดูลูกมองดูเมีย มองดูทาสข้าทาสหญิงชายมีข้าทาสหญิงชายด้วยดูทรัพย์สินนอนดูลุกไม่ขึ้น เราคิดว่าคนทุกคนนี่เขามีความสงสารในเราก็อยากจะช่วยบรรเทาทุกขเวทนาในเรา แต่ว่าไอ้ทุกขเวทนาตัวนี้มันมีเฉพาะบุคคลเฉพาะเรา เขาไม่สามารถจะแบ่งไปได้เขาสงสารขนาดไหนก็ตามเขาไม่สามารถจะแบ่งไปได้ ความจริงเวลานั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าอยู่ในเขตนั้น เคยผ่านหน้าบ้านเขาไม่ได้มือยกมือไหว้ก็ไม่เคยไหว้จิตใจเคารพก็ไม่เคยมีบาตรก็ไม่เคยใส่เทศก็ไม่เคยฟัง ในที่สุดจนปัญญาขึ้นมาก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความรู้สึกว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมใจดี มีเมตตาไม่ว่าใคร ฉะนั้นเวลานี้เวลานี้เราป่วยหนักใหญ่มีความทุกขเวทนามาก ขอให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระสมณโคดมมารักษาตัวให้หาย เขาก็คิดอยู่อย่างนั้นเพราะมันไม่มีที่พึ่ง คิดแค่มาให้นึกถึงตัวให้มารักษาตัวให้หายก็ตายในเวลานั้น อาศัยที่ตายในขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยไม่มีความเคารพจริง แต่นึกถึงอยากให้มาช่วยรักษาโรคให้หาย บุญของเขาก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นี่เฉพาะพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะโยมนะทั้งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยนะ และทานก็หลายอย่างศีลก็มี เขาก็ไปเกิดเป็นเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร ในเมื่อเป็นคนก็เป็นคนที่มัวเมาในด้วยความเรียกมัวเมาด้วยความเป็นอยู่เป็นสุข มีความประมาทเป็นเทวดาก็มีเป็นเทวดาประมาทเมาในเมาในความเป็นทิพย์ ฉะนั้นบุญอำนาจมีกำลังสูงจริงแหละแต่ว่ามีอายุมีปริมาณน้อย ในดาวดึงส์เขามีอายุกันพันปีทิพย์แต่ว่าสุปฏิติตาเทพบุตรมีอายุไม่ถึง มีอายุนานไม่เท่าไม่ไม่ไม่ใช่พันปีทิพย์ ในขณะนั้นเวลาไม่นานนักเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเทศโปรดพุทธมารดา ปรากฏมีเทวดาท่านหนึ่งมีนามอากาศจารีเทพบุตร เมื่อฟังเทศจากพระเจ้าใช้เวลาเล็กน้อยแล้วก็เหาะไปประกาศให้เทวดาทั้งหลายทราบ ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้ามาทรงโปรดที่วัดกมลศิลาอาสน์ พระบรรดาท่านทั้งหลายยังพากันไปฟังเทศต่อบุญบารมี เมื่อเหาะไปถึงวิมานของสุปฏิติตะเทพบุตรก็เห็นว่าวิมานนี้เศร้าหมอง ตามธรรมดาเทวดาทั้งเครื่องทิพย์เศร้าหมองก็ดีเหงื่อไหลจากรักแร้ก็ดี แสดงว่าต้องตายภายในเจ็ดวัน ก็จึงถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมานนี้พ่อคุณ พ่อจะตายภายในเจ็ดวันแล้วทำไมไม่ไปต่อบุญบารมีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเทศที่บรรดุกมลศิลาอาสน์ สุปฏิติตาที่บุตรเพลินในทิพยสมบัติมากเกินไปลืมดูตัว เมื่อเห็นอากาศจารีที่บุตรตัดยากล่าวกล่าวอย่างนั้นก็มองดูตัวเห็นเครื่องทิพย์เศร้าหมอง มองดูรักแร้ให้มีเหงื่อไหลก็ตกใจ คิดว่าเราต้องตายแน่ เมื่ออาศัยจิตที่เป็นทิพย์ก็อยากจะทราบว่าถ้าตายจากความเป็นเทวดาแล้วจะไปไหน ก็ทราบว่าจากบาปที่ตนทำ อันดับแรกตายแล้วต้องลงอเวจีมหานรก และก็นรกทุกขุมสี่ร้อยขุมเศษๆต้องผ่านหมด ถ้ามาเป็นเปรตอีกสิบสองอย่างพวกไปเป็นโสกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เดรัจฉานเท่าจำนวนที่ตนฆ่า ฆ่าสัตว์ประเภทไหนมาเท่าไรเกิดเท่านั้นเนี่ยเขาฆ่า แล้วก็มาเป็นสัตว์พิเศษคือมันเป็นแร้งห้าร้อยชาติกาห้าร้อยชาติเป็นสุนัขบ้าห้าร้อยชาติ หลังจากนั้นโทษปาณาติบาตเกิดมาเป็นคนคนง่อยห้าร้อยชาติ โทษที่กินเหล้าเกิดมาเป็นคนบ้าอีกห้าร้อยชาติ โทษที่เขาทำบุญเห็นแล้วแกล้งทำไปเห็นเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติ โทษที่เขาฟังธรรมกันทำเสียงกดธรรมเป็นเหตุให้คนเป็นเหตุให้ได้เป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติที่เป็นคนดี เมื่อทราบความตามนี้ก็ตกใจเหงื่อก็ไม่ไหลเฉพาะรักแร้ไหลหมดทั้งตัว เป็นว่าก็ถามท่านอากาศจารีว่าอากาศจารีช่วยฉันด้วยฉันแย่แล้วแต่อากาศจารีก็บอกว่าเพื่อน เธอก็เป็นเทวดาฉันก็แค่เทวดาช่วยกันไม่ได้ คนที่จะช่วยเราได้เห็นมีคนเดียวคือพระอินทร์ ในเมื่อทุกทั้งสองคนก็พากันไปหาพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็บอกว่า ฉันก็ช่วยเธอไม่ได้ฉันเป็นเทวดาเป็นนายเธอก็แค่เทวดาเหมือนกัน ก็มีอีกท่านหนึ่งที่ช่วยได้คือพระเจ้าแต่พระเจ้าช่วยไม่ได้ก็หมดทาง พระอินทร์ก็พาไปหาพระเจ้าพระเจ้าพิจารณาดูก็คิดว่าถ้าเราเทศอภิธรรม จะเป็นที่ถูกใจคือจะช่วยเทวดาองค์นี้ได้ไหมก็ทรงทราบว่าถ้าเทศอภิธรรมเธอไม่รู้เรื่องแน่ไม่มีผล องค์สมเด็จพระทศพลยังคิดว่าจะเทศเรื่องอะไรที่จะเหมาะก็เข้าใจว่าถ้าเทศอุณหิวิชัยสูตร ถ้าเทศสูตรนี้จบจะเป็นที่ชอบใจของเธอเมื่อจบแล้วเธอจะได้เป็นพระโสดาบันตัดอบายภูมิทั้งหมดในบรรดาพุทธบริษัท ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงเทศอุณหิอุณหิวิชัยสูตร พอเทศจบสุปฏิจิตะเทพบุตรก็เป็นพระโสดาบันทันที เป็นว่าบาปทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ไม่มีโอกาสให้ผลต่อไป ถ้าขั้นที่เป็นพระโสดาบันจะเป็นคนก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีมีหน้าที่อย่างเดียวเดินเข้าไปหานิพพานอรบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่าน เป็นลายสัญญาณบอกเวลามันบอกหมดพอดี ก็เป็นว่าวันนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทหลายทำบุญหลายประการด้วยกัน จะพรรณนากันเข้าไปไม่ได้แต่ว่าเวลามันหมดเอาไว้พรุ่งนี้ต่อกันใหม่ก็แล้วกันนะ ในที่สุดนี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิษฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ จงดลบันดาลให้บรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันะสุขาภละและปฏิภาณหากปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจนทุกประการ อาตมาภาพพระธรรมวิสัชนามาในธรรมเอกถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้